สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะสามนอยแยกนอยแยกรอบจะนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย วี ไอ พี จ้า แนวทางวันพุธวันที่หนึ่งเดือนสิบจะตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเดือนใหม่จะเดือนใหม่ ผลคนที่สามสิบเดือนเก้าจ้า น้อยพิเศษเด่นศูนย์กับห้า ผลน้อยพิเศษจ้า บนห้าเจ็ดหกโอ้โหเลขเรียงเลยเนาะเสียว่า ห้าหกเจ็ดก็ว่าได้เนาะจะห้าเจ็ดหกล่างห้าสองสำหรับน้อยพิเศษเด่นหาของเฮามาอยู่หลักร้อยจะหาเจ็ดหลักร้อยหลักสิบพิษตำแหน่งจ้า ล่างนี่หาสองหาสองจับคู่พลาดไปจ้ามีหาเจ็ดหาแปดหาเก้าหาศูนย์มาหาสองหนังเหนียวจ้า จอบ่ได้เด่นหาของเฮามาจ้า สำหรับน้อยรอบปกติ เด่นศูนย์กับหาพ้นจะศูนย์สามหกล่างสองหกหกบนหกล่างศูนย์มาอยู่หลักร้อยอีกเนาะศูนย์สามโอ้มาผิดตำแหน่ง อันนี้ก็ผิดตำแหน่งเนาะสำหรับตัวประกบคู่ อันนี้ก็ผิดตำแหน่งอีกศูนย์ห้าศูนย์สามหก สองหกพลาดไปจะสำหรับรอบปกติจ้ะ สำหรับน้อยรอบ วี พี จะให้เด่นแปดกับหนึ่ง ผล วี พี จะศูนย์ห้าสี่ล่างเจ็ดหนึ่งสำหรับเจ็ดหนึ่งจับคู่พลาดไปอีกจะมีแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งบริจับจะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหามาเจ็ดหนึ่งจับให้เลขต่ำไปเลขสูงจะนั่งเหนียวจะมือนี่ สำหรับ แยกน้อย เด่นหนึ่งของเฮามาจะสำหรับ วี ไอ พี โอเคจะสำหรับห้าน้อยของเฮาเนาะสามน้อยมือนี่ให้เด่น มาแค่เลขเด่นเนาะจะให้สามเด่นมาสองจอบอกเขาจะนั่งเหนียวนั่งเหนียว อ่าวันที่หนึ่งมื้อนี้ฝากตามต่อละค่ะเนาะมื้อนี้แอดจอยมีหลายแนวทางเนาะจ้ะเสียงแหบเสียงแหงเบิดเลย เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะถ้าบ่อยากพลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า อ่าฮานอยกับสองสูตรลาวพัฒนากับสองสูตรรัฐบาลไทยก็ลงให้สองสูตรจากรัฐบาลไทยสำหรับสูตรเดิมสูตรลักลงให้ตั้งแต่วันที่สามสิบเนาะสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะสำหรับรัฐบาลไทยของเราบอกก่อนเนาะว่า ขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะที่สำคัญถ้ามีตัวมักตัวชอบก็อย่าลืมไปกับถูกครั้งเนาะแนวทางแต่ละแนวทางทุกๆแนวทางจะมีเข่าและก็มีรุดเนาะ ตามต่อจะสำหรับน้อยพิเศษของเฮามื้อนี้เลขเด่นให้เด่นหนึ่งกับสอง จับคู่เด่นหนึ่งรอบพิเศษหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสำหรับเด่นสองจ้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้ระวังเบิร์ดเจ็ดเจ็ด เมื่อวานกับเบิ้ลบ่มาเนาะระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ลน้อย น้อย วี พี เนาะพอชนหน่อย วี พี กับปกติระวังเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ศูนย์เนาะจะชนหน่อยกับบ่ไม่เลขเบิ้ล สำหรับน้อยรอบปกติให้เด่นแปดกับ ห้า อ่า จับคู่เด่นแปดรอบปกติจ้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด สำหรับเด่นห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสาม ห้าสอง น้อยรอบปกติลองเบิ้ลแปดแปด สำหรับ วี พี รอบสุดท้ายหนึ่งกับสองสำหรับแยกน้อยมื้อนี้เด่นชนเนาะ รอบแรกกับรอบสุดท้ายแต่เลขเบิ้ลนี่คือระวังเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปด หนึ่ง สอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ตามด้วยหนึ่งหาสำหรับเด่นสองจ้า วี พี สอง สี่ ห้า สองเจ็ด สองแปด วี ไอ พี ลองเบิ้ลแปดแปด สำหรับตัวเน้นจ้า ห้าน้อยมัดรวมนี่ได้ ได้ต้อง ได้ต้องเจ็ดแล้วก็เบิ้ลแปดแปดแล้วก็สามสาม ต้องเจ็ดนี่ถ้าเสียเป็นเบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ด สำหรับ วี พี ตัวเน้น เบิ้ลแปดแปด สองแปดสองเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่รอบปกติจะลองเบิ้ลแปดแปด ห้าแปดห้าเจ็ด แปดสองแปดสาม รอบพิเศษจ้ะลองเบิ้ลเจ็ดเจ็ด สองหกสองเจ็ด หนึ่งสี่กับหนึ่งห้า ฮานอยมัดอ่าฮานอยนี่ลงให้สองสูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยจะมักสูตรใดตามสูตรนั่นจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะ ก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็ให้เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะมื้อนี้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆแนวทางราคาน้องจะรุ่นแนวทางใดก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า